มาแล้วครับ มาแล้ว รถขายส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ มาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนของท่านแล้วครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ต้องการส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ ไว้รับประทานเป็นของว่าง เลือกไปแบบหวานรสกรอบ วันนี้เรานำส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ มาขาย 4 กิโล 50 บาท 8 โล 100 8 โล 100 มาแล้วครับ รถขายส้มเขียวหวานสีทองมาแล้วครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ต้องการส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ ไว้รับประทานเป็นของว่าง เลือกไปแบบหวานรสกรอบ วันนี้เรานำส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ มาขาย 10 กิโล 50 บาท 8 โล 100 ครับ 8 โล 100 มาแล้วครับ รถขายส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว รถขายส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ มาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนของท่านแล้วครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ต้องการส้มเขียวหวานสีทองหวานๆ ไว้รับประทานเป็นของว่าง
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้ขออนุญาตเว้าภาษาท้องถิ่นเนาะ ภาษาลาวครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ FC และท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมคลิปวิดีโอช่องยูทูบของผมตั้งแต่ปีกายเนาะ คลิปแรกก็คือการปลูกแตงไทยแหละครับ ก็เข้ามากันหลายอยู่เนาะ ถึงบ่ถึง 100 ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดันครับ ขอบคุณหลายครับผม ครับ ก็ทำคลิปที่ 3 นี่ครับ คลิปที่ 2 ก็บ่ปานใด เพราะว่า โอ้ เจ็บท้อครับ เพราะว่ามันมีแมงเต่าทองมากินหมด ปลูกยามใด เพราะผมบ่ใช้สารเคมีครับ ที่นี่ก็มาได้น้ำหมักแจงเนี่ย แรงจัดนี่แหละเนาะ ก็ AP1 AP2 ก็หมักใส่ขวดห้อยไว้กับต้นบักนาว มันก็ได้ 60% ครับ มันมีความเป็นกรดแฮงแล้วก็ครับ มันต้องหมักใส่ถังไว้ 3 เดือนครับ ที่ผมถ่ายเบิ่งเริ่มต้นนั่นแหละครับ ว่าจั่งซั้นความเป็นกรดมันแฮงแล้วมันสิเฮ็ดให้ผลเสียต่อพืชผักเฮาครับ ถ้าหมัก 3 เดือนก็ถือว่าโอเค ผมว่าได้แล้ว 80% ผมลองมัน หว่าง 2 เดือนที่แล้วผมก็ลองกับข้าวโพดครับ ก็ได้ผลครับ ได้อยู่ได้กินอยู่ครับ แตงไทยก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยนะครับ นะครับผม ผมปลูกมาได้เดือนหนึ่งครับ ก็ใส่น้ำหมักแกงรดอยู่ครับผม 2 มื้อ 3 มื้อรดครั้งหนึ่ง ก็กะโดยพอประมาณครับ อย่าใส่หลายครับ เพราะมันแฮงครับ 1 ลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผม ครับ ถ้าต้นเล็กอยู่ ถ้าต้นใหญ่แล้วก็ 1 ลิตรต่อน้ำ 10 ลิตรครับผม เนาะ ครับ เดี๋ยวจะลองรดให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็รดมาเรื่อยก็เหลืออยู่ครึ่งบัวแล้วครับผม ครับ นี่เป็นการสาธิตนะครับเด้อ บ่รดหลายดอก แต่ว่าผมรดทุกมื้ออยู่แล้ว 2 มื้อ 3 มื้อรดเทื่อนึงครับผม ครับ ขอบคุณหลายครับที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ ก็มีคลิปเกษตรแน่ คลิปพระเครื่องนะครับผม แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับ ให้มีความหลากหลายนะครับเนาะ ครับ Khajornprom Channel นะครับผม